สี่ราศี ดวงดีระดับท็อป ดีส่งท้ายก่อนสิ้นเดือนสิงหาคม กำลังจะผ่านพ้นเดือนสิงหาคม หลายท่านก็พบกับเรื่องราวที่สมหวัง เรื่องราวบางเรื่องก็เป็นเรื่องราวที่เกินคาดเช่นกัน แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนกันยายนนั้น ดูเหมือนว่าหลายๆราศีดวงชะตาเริ่มมีการขยับ เพราะดวงดาวต่างๆมีการโคจรเคลื่อนย้าย และมีการโคจรปรับตำแหน่ง ซึ่งจะมีผลต่อดวงการเงิน เพราะดาวที่โคจรเคลื่อนย้ายนั้น ส่งผลเล็งดวงการเงินและดวงด้านโชคของทั้ง 12 ราศี ซึ่งมีผลต่อดวงชะตามากน้อยแตกต่างกันไป แต่ราศีที่ถูกคัดเลือกมานั้น จะเป็นราศีที่มีเกณฑ์ดวงชะตาที่ดีขึ้น เรียกได้ว่าอยู่ในระดับท็อปก็ไม่ผิดนัก ซึ่งเกณฑ์ดวงถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมา จะเด่นในเรื่องการเงิน งาน และด้านโชค จะมีโอกาสที่ดีเปิดรับทั้ง 4 ราศี ซึ่งทั้ง 4 ราศีมีเกณฑ์ดวงที่ดีขึ้น มีดวงที่ใกล้เคียงกันอย่างมาก ซึ่งถือว่าทั้ง 4 ราศีจะดวงดี ดวงมหาเฮง ส่งท้ายเดือนสิงหาคมกันเลยทีเดียว 4 ราศีมีราศีใดบ้าง ไปรับฟังกันได้เลยครับ อันดับที่ 4 ราศีเมษ ดวงการเงินของชาวราศีเมษนับจากนี้ไป ถือว่ามีดวงที่ค่อนข้างดีกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างมาก ซึ่งหากเข้าสู่เดือนกันยายนหรือช่วงปลายเดือนสิงหาคมนั้น ชาวราศีเมษมีโอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่ เช่น อาจจะได้เงินจากการขายสินค้าบางอย่าง เช่น อสังหาริมทรัพย์ บ้านจัดสรร ที่ดิน รถยนต์ หรือสินค้าหรือโครงการบางอย่าง หรือชาวราศีเมษอาจจะได้เงินก้อนมาจากการรับมรดกต่างๆจากพ่อแม่ หรือผู้มีพระคุณปู่ย่าตายาย ซึ่งการเงินของชาวราศีเมษในช่วงต่อจากนี้ไป ค่อนข้างที่จะได้มาเป็นเงินก้อนเสียมากกว่า ส่วนในด้านโชคลาภของชาวราศีเมษ ดวงชะตาถือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภอยู่เรื่อยๆ ซึ่งดวงหรือเกณฑ์ด้านโชคลาภถือว่าดีอยู่ แต่ต้องมีดวงของคนในครอบครัวคอยหนุนคอยอุปถัมภ์ หากมีการเสี่ยงโชคหรือมีการซื้อลอตเตอรี่ต่างๆ หากชาวราศีเมษมีคนในครอบครัวอยู่ใกล้ๆหรือยืนอยู่ข้างๆ หากมีการเสี่ยงโชคหรือการซื้อลอตเตอรี่นั้น มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะถูกรางวัลสูงมาก เพราะดวงชะตาของชาวราศีเมษจะได้ดวงชะตาของครอบครัวคอยหนุนคอยค้ำจุนคอยอุปถัมภ์อยู่เช่นกัน อันดับที่ 3 ราศีมังกร การเงินของชาวราศีมังกร หากเข้าสู่ช่วงปลายเดือนสิงหาคม หรือใกล้เข้าสู่เดือนกันยายนนั้น ชาวราศีมังกรจะมีแนวคิด จะมีความคิดใหม่ๆ หากเป็นพ่อค้าแม่ค้า จะมีสินค้าแปลกใหม่มาวางขาย จะทำให้ยอดขายดีขึ้นกว่าก่อนอย่างมาก ค่าใช้จ่ายที่จ่ายแบบฟุ่มเฟือยที่ผ่านมานั้น จะค่อยๆลดลง และจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาจากอาชีพเสริม ที่อาจจะมากพอๆกับรายได้ประจำที่ชาวราศีมังกรทำอยู่ก็เป็นไปได้ ส่วนด้านโชคลาภของชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรค่อนข้างที่จะมีดวงด้านโชคลาภที่ดีมาตลอด และมีดวงด้านโชคลาภที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร มีของดีอยู่ในตัว ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว โชคจะเข้ามาหาชาวราศีมังกรเอง ในบางครั้งชาวราศีมังกรอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ ก็จะมีคนเดินมาขายลอตเตอรี่ให้ พอซื้อก็มีเกณฑ์ถูกรางวัล แบบนี้เรียกว่าโชคเข้ามาหาเอง อันดับที่ 2 ราศีพฤษภ ดวงด้านการเงินของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมนั้น ชาวราศีพฤษภจะได้เงินจากที่เคยลงทุนต่างๆเอาไว้ เงินเหล่านั้นจะเริ่มทยอยย้อนกลับมาเข้ากระเป๋าของชาวราศีพฤษภอีกครั้ง เงินที่ชาวราศีพฤษภเคยช่วยเหลือเคยให้ใครหยิบยืมในครั้งอดีตนั้น มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เงินเหล่านั้นกลับคืนมา ชาวราศีพฤษภจะสามารถหารายได้เข้ากระเป๋าได้มากกว่า1ช่องทาง และจะหารายได้ได้เรื่อยๆตลอดไปจนถึงสิ้นปี ในส่วนของโชคลาภของชาวราศีพฤษภ จะแบ่งด้วยกันเป็น2อย่างคือ 1. ชาวราศีพฤษภอยู่เฉยๆก็จะมีคนเอาโชคเอาลาภมาให้ 2. ชาวราศีพฤษภมีการเดินทางออกไปในสถานที่ต่างๆออกไปหาโชคลาภของตัวเอง ก็จะสามารถพบเจอกับลาภลอยได้เช่นกัน ซึ่งการที่ชาวราศีพฤษภอยู่เฉยๆมีคนเอาโชคเอาลาภมาให้นั้นก็คือ มีคนมายัดเยียดขายลอตเตอรี่ มายัดเยียดซ้ำแล้วซ้ำเล่าคนเดิมๆวนไปเวียนมาอยู่กับตัวของชาวราศีพฤษภ หรือมีญาติหรือมีคนใกล้ชิดซื้อลอตเตอรี่มาให้หรือนำลอตเตอรี่มาแจกจ่าย แบบนี้ถือว่ามีคนเข้ามาเอาโชคมาให้ 2. ชาวราศีพฤษภต้องออกไปหาโชคลาภด้วยตัวเองหมายถึง ได้เลขจากความฝันฝันเห็นเลขนั้นเลขนี้หรือฝันเห็นญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วมาเข้าฝันมาให้โชค ซึ่งจะนำพาชาวราศีพฤษภต้องออกไปหาซื้อเลขที่อยู่ในความฝันในสถานที่ต่างๆแบบนี้เรียกว่าต้องออกไปหาโชคไปแสวงโชค ซึ่งถือว่าดวงด้านโชคของชาวราศีพฤษภนั้น ช่วงต่อไปนี้ถือว่าดีมากๆอันดับที่1ราศีพิจิก ซึ่งการเงินของชาวราศีพิจิก หากเข้าสู่ช่วงปลายเดือนสิงหาคม จุดเปลี่ยนจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ จะมีเงินพิเศษเพิ่มเข้ามานอกเหนือจากรายได้ประจำ ซึ่งอาจจะเป็นเงินลงทุนหรือเงินจากการทำอาชีพเสริมต่างๆจะเป็นรายได้ที่เพิ่มเข้ามาให้กับชาวราศีพิจิกอีกหนึ่งช่องทาง และจะเป็นรายได้ที่อยู่กับชาวราศีพิจิกไปในระยะยาว ในส่วนด้านโชคลาภของชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกโดยรวมดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเองก็พร้อมที่จะมีโชคลาภอยู่แล้ว เรียกได้ว่าชาวราศีพิจิกไม่ต้องไปอาศัยดวงของคนอื่นเลย ไม่ต้องรอให้ใครเอาโชคเอาลาภมาให้ ไม่ต้องรอลอตเตอรี่ใบสุดท้าย ดวงของชาวราศีพิจิกสามารถเลือกและหยิบใบแรกขึ้นมา ก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลเลย เพราะดวงด้านโชคลาภของชาวราศีพิจิกนั้น ถือว่าเป็นคุณและดีกับตัวเองเป็นอย่างมาก ซึ่งทั้ง4ราศีก็คือราศีเมษ ราศีมังกร ราศีพฤษภ และราศีพิจิกนั้น ทั้ง4ราศีมีเกณฑ์ดวงชะตาด้านการเงินและด้านโชคลาภนั้นที่ใกล้เคียงกัน หรืออาจจะมีความแตกต่างกันแค่เพียงเล็กน้อย 3 อย่างที่อยากจะแนะนำ จะนำไปปรับใช้ด้วยกันได้ทั้ง4ราศี ซึ่งจะเป็นการคงไว้หรือเป็นการรักษาดวงชะตาที่ดีๆให้อยู่กับ4ราศีนี้ไปนานๆ 1. การกรวดน้ำแผ่เมตตา ทุกครั้งที่ทั้ง4ราศีทำบุญทำทาน หลายๆคนอาจจะลืม หลายๆคนอาจจะไม่เคยกรวดน้ำ ซึ่งตามความเชื่อในโบราณนั้น การที่เราไม่ได้กรวดน้ำเท่ากับว่าเราได้เก็บกุศลผลบุญไว้เพียงคนเดียว ญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวรที่ล่วงลับไปแล้ว จะไม่ได้รับกุศลผลบุญ จึงทำให้เราพบเจอกับปัญหาต่างๆอะไรดีๆก็จะเกิดสะดุด ซึ่งบทกรวดน้ำมี2แบบก็คือ 1. กรวดน้ำบทอิทังเม 2. บทกรวดน้ำอิมินาบทใหญ่ ซึ่งทุกครั้งที่กรวดน้ำให้นึกถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สิ่งนี้จะช่วยให้ดวงชะตาของทั้งสี่ราศีมีเกณฑ์ดวงชะตาที่ดีตลอดไป 2. การทำทาน ซึ่งการทำทานนั้นคือการให้ การให้ต้องให้แบบจริงใจ เช่น การบริจาคเสื้อผ้าให้คนจรจัดคนไร้บ้าน บริจาคอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กด้อยโอกาส ข้าวสารอาหารต่างๆ การให้เป็นการช่วยเหลือให้อีกหนึ่งชีวิตได้มีชีวิตต่อ ซึ่งการทำทานเป็นการสร้างบุญกุศลที่แรงมาก จะช่วยหนุนดวงชะตาของผู้ที่ให้นั้น ดีวันดีคืน และมีกินมีใช้ไม่มีวันหมด 3. นำเงินที่เราหามาได้ส่วนหนึ่งเอามาเลี้ยงดูพ่อแม่ หรือผู้มีพระคุณภายในบ้าน ข้อนี้ถือว่าสำคัญและมีผลบุญที่แรงอย่างมาก เพราะในทางพระพุทธศาสนานั้น พ่อแม่ก็คือพระอรหันต์ของบ้าน การที่เราดูแลพ่อกับแม่เป็นอย่างดี ชีวิตของเราจะไม่มีวันตกอับ จะมีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้น หากเราจะมีช่วงที่ดวงชะตาเราตก ดวงชะตาของเราก็จะตกแบบไม่สุด จะมีคนมาคอยช่วยเหลือ มีคนมาอุปถัมภ์เสมอ ถือว่าการเลี้ยงดูพ่อแม่ดูแลผู้มีพระคุณนั้น มีแต่เจริญไม่มีวันตกอับอย่างแน่นอน ซึ่งทั้ง3อย่างที่กล่าวมานั้นอาจจะดูฟังว่าเป็นพื้นฐาน ใครๆก็พูดกันได้ ใครๆก็สามารถทำแบบนี้ได้ ให้เราลองทำใจให้สงบแล้วค่อยๆคิดว่า เราได้ทำครบทั้ง3ข้อนี้หรือไม่ หรือเราเคยทำ3ข้อนี้แต่นานมากแล้ว ก็อยากให้ทุกท่านมีดวงชะตาที่ดี มีความสุข มีความเจริญทั้งตัวเองและครอบครัว ขอบคุณที่รับฟังคลิปมาจนจบนะครับ หากฟังแล้วคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์ สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ ฝากกดติดตาม ฝากแชร์ข้อมูลในคลิปนี้ เพื่อให้คนที่ยังไม่รู้ให้ได้รู้ และฝากกดกระดิ่งฝากติดตาม เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ไวที่สุด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ